สวัสดีครับพบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Robinhood กำลังย้ายบ้านใหม่ มันไม่ใช่กำลังหรอกเขาพัฒนาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาอะอ่าได้ให้ไรเดอร์จำนวนหนึ่งนะครับ ในการทดสอบแอปพลิเคชันไรเดอร์ตัวนี้ก็ต้องเสียสละในการทดสอบอ่าอะไรอะแอปพลิเคชันใหม่ที่เขาทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็รู้กันแล้วนะครับ เขาก็เปิดเผยแล้วว่าเขากำลังกำลังทำนะครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อย ตอนแรกก็จะเป็นการแค่กดครั้งเดียวแล้วติดงาน เขาก็บอกให้ให้ลองอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะพัฒนาเรื่อยๆ คือเหมือนทางทีมงานของ Robinhood กับไรเดอร์เนี่ยจำนวนหนึ่งที่เขาคัดไป ก็มีการส่งข้อมูลให้ซึ่งกันและกัน มีผิดพลาดตรงไหนยังไงนะครับ ทางนักพัฒนาของ Robinhood ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนเนี่ยที่ผมได้ได้ลองเนี่ย จากทีแรกกดแค่ทีเดียวติดถูกปะตอนนี้ก็ Robinhood ก็ใส่รหัส เรียบร้อยคือใส่ตัวเลขสองตัวเหมือนสกูต้าเลย เหมือนในแอปสกูต้าเดะเลยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันดีมากๆ มันดีตรงที่ว่ามันมันมันโกงได้ยากขึ้น มันมันใช้แอปพลิเคชันช่วยกดได้ยากขึ้นนะ เพราะว่ายังไงมันก็ดีกว่าในการที่ใช้ใช้มือกดหรือยัดงานให้ เพราะว่าจริงๆแล้วการวิ่งพวกนี้ผมอยากเป็นทางเลือกของของไรเดอร์ เพราะ Robinhood ก็ไม่ได้บังคับว่าให้ให้วิ่งเขาอย่างเดียว เขาก็จะมี incentive ให้นู่นนี่นั่นอย่างสงกรานต์เนี้ยให้ตัวสิบบาท ช่วงเวลาที่กำหนดวิ่งกี่หลุมกี่หลุมได้กี่บาทก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้ Robinhood ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ก็คือเขามีการระหว่างไรเดอร์กับนักพัฒนามีการคุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับ มีปัญหาอะไรแอปมีปัญหามีการแจ้งเตือนอย่างทันท่วงทีอย่าง real time ทันที มันเลยทำให้กลุ่มของไรเดอร์ที่เป็นกลุ่มแกนหลัก แล้วอยู่กับ Robinhood มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย เขามีความรัก Robinhood อย่างเต็มอกเต็มใจ พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะทดลองแอปพลิเคชัน หรือทดลองอะไรที่ทาง Robinhood เนี่ยออกเอาออกมาให้เขาทดลอง เขาพร้อมทุกอย่าง นี่อันนี้มันคือผมก็แค่มองว่าการการย้ายบ้านก็คือส่วนหนึ่งและการจริงใจของ Robinhood เช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Robinhood แบนเพราะว่ามันมีเงื่อนไขของของอ่าไอตัวของอะไรนะ ประวัติอาชญากรรม ตอนนั้นเขามีเงื่อนไข สมมติเขามีเงื่อนไขอยู่สิบข้อ เสร็จแล้วเนี่ยไรเดอร์บางคนเนี่ยเขามีติดคดีความนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปถูกปะเขามีการแบนแบนแบนเสร็จแล้วก็ไรเดอร์ก็มีการมาโพสต์อยู่ในกลุ่ม Robinhood เพราะในกลุ่มนั้นๆก็จะมีแอดมิน Robinhood อยู่ เขาก็มีการไปประชุมไปคุยกันบอกว่าโอเค งั้นเราลด ลดข้อข้อที่ที่มันสามารถช่วยทำให้ไรเดอร์กลุ่มเนี้ยที่เขาโดนแบนเรื่องคดีความเนี่ยกลับมาเป็นคนดีคืนสู่สังคมได้ โดยที่เขาไม่ต้องกลับไปทำแบบเดิมๆถูกไหม เขาก็ได้ใจ Robinhood เอ้ยได้ใจไรเดอร์ส่วนนั้นกลับไปอีกผมก็ดีใจที่ทุกคนได้กลับมาทำงานที่ตัวเอง มีความแบบตั้งใจมากเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าแอปเนี้ยเป็นบริษัทไทยที่มีการพัฒนามีการทำแอปขึ้นมา เขาพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน ทาง Robinhood ก็ อนุมัติมาว่าโอเคงั้น ส่วนหนึ่งที่สามารถรับได้ในคดีความที่เขากำหนดเขาให้กลับมา ทุกคนก็ได้กลับมาวิ่งไอ้ส่วนหนึ่งที่มีคดีความที่เขาโอเคอันเนี้ยไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปหรือมีข้อจำกัดอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ให้ทุกคน ทำงาน วิ่งงานได้อย่าง เอาไปจุนเจือครอบครัวได้นะครับ แล้วก็ตัวบ้านใหม่เนี่ยก็พัฒนาเรื่อยๆตอนนี้เริ่มเริ่มมีการ ขยายจากจตุจักรก็จะไปดินแดงห้วยขวาง เริ่มเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไรเดอร์ที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆโดย เข้ามาใหม่โดยการที่ว่าคุณก็ต้องผ่านผ่านแอปสกูต้าก่อนเขาก็ต้องส่งลิงก์ไปให้ดาวน์โหลด นะครับยังไงก็ให้ทุกคน มีอะไรผิดพลาดแอปมันเป็นการแอปเป็นเป็นแอปที่เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งทำมาแล้วพัฒนามาพร้อมกันเลยคือว่าคุณวิ่งปุ๊บเจอปัญหาส่งงานให้กับ นักพัฒนาพัฒนาแก้ไขปุ๊บโอเคงั้นจูนติดตรงกันแก้ไขออกมาจบ นะครับมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเพราะว่าแอปมันเพิ่งเริ่มต้นช่วยกันพัฒนาเช่นบางคนเนี่ยก็สมมุติว่าร้านค้าปักหมุดผิดอย่างผมเนี่ยไปเจอร้านค้าปักหมุดผิดป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยงั้นป้าผมขอดูมือถือหน่อย เดี๋ยวผมแก้หมุดไว้ให้ผมเติมตรงนั้นให้จะได้รู้ว่าครั้งถัดไปไรเดอร์คนถัดไปมาจะได้ถูกต้อง เพราะว่าผมกว่าจะหาป้าเจอก็ใช้เวลา นะครับอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าหนึ่งครั้งถัดไปไรเดอร์คนถัดไปมาถูกส่งอาหารเร็วลูกค้าก็ถูกใจสั่ง ออเดอร์ใหม่กับ Robinhood นะครับวันนี้ก็มาพูดถึงการย้ายบ้าน มันอาจจะผสมปนเปกับอย่างอื่นไปบ้างเรามา พูดเล่าสู่กันฟังนะครับผมพูดให้ฟังในด้านของผม เพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้ มีอะไรอยากแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์และอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยและกดติดตามกด subscribe ช่องเอมินทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ